ขอแก้ตัวครับต่องวดเลยครับ ต่อ วันนี้วันที่17ครับเมื่อวานหวยออกครับของน้อย3ตัวบนก็ออกอมสิน49ครับ ข้างล่างก็ผิดอีกครับ ถ้า53มันกลับมาอยู่กลับหามาหันทางหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เต็มที่เลยครับเมื่อวานนี้ครับ มันไปออก53 5324ครับ มันอยู่ตัวกลางครับ ข่าวน้อยเห็นอย่างนี้น้อยก็มาบอกอย่างนี้เอาวันนี้น้อยจะเขียนไว้ให้นะครับ แล้วน้อยก็จะมาวันที่20มาวันที่30น้อยจะมาบอกเลยครับ
แม่สุดจะมา บอกโชคบอกลำ
บอกมาครับ
มาเมื่อไร
มาพรุ่งนี้ตอนประมาณ เดี๋ยวน้อยจะให้ไว้หางด้วยครับหวยลาวครับ หรือจะให้พร้อมแม่สุดครับ ให้ใครให้ครับ ให้น้อยให้หรือให้แม่สุดให้ครับ
ไม่รู้ใครให้แม่นคนนั้นแหละ
ก็น้อยก็เริ่มจะช่วยพ่อช่วยแม่แล้วครับหวยลาวอะครับ
ครับ
ก็เมื่อวานนี้น้อยให้735ใช่ไหมครับ มันก็ออก37ครับ แต่เขาไปซื้อ5335กันเยอะเนาะ
ครับ
เมื่อวานนี้น้อยให้แม่หวยลาวครับ735ครับ แต่มันออก37ครับ เขาก็ไม่กลับตัวกันครับ ก็ไม่ได้ครับ เมื่อวานหวยลาวครับ ให้แม่735ครับ ออกอะไรเนาะออก073ใช่ไหมพ่อ
037
มันออก037ครับ แต่น้อยมาให้735ครับ น้อยจะเขียนหัวใหญ่ไว้ให้นะครับ ถ้าพ่อแม่ไม่รังเกียจน้อยไม่ตีน้อยน้อยก็จะขอช่วยไปอย่างนี้เรื่อยๆผิดมั่งถูกมั่งแต้มเดียวครับเป็นอะไรเนาะช่วยน้อยทีครับทางเบื้องบนครับ เดี๋ยวเดือนนี้จะคุยกับพ่อกับแม่ไหว้ครูใหม่ครับ ที่มันพลาดไปพลาดไปเพราะพ่อกับแม่ไหว้ครูไม่เคยโกงวันเลย ใช่ไหมครับ
มันหามันนั่นไม่ได้เลยมัน
วันเลยไปเรื่อยๆเดี๋ยววันนี้ครับน้อยอยากมาให้อย่างเก่าครับ มาอย่างวันที่1วันที่1วันที่16อย่างสองตัวสองตัวไม่ต้องกลับครับเอาวันนี้น้อยจะให้ต่องวดเลยครับ วันนี้วันที่17ครับพ่อแม่แม่ครับ คอยดูของน้อยนะครับ สวัสดีครับ น้อยจะเขียนให้แล้วครับ วันที่เท่าไหร่เนาะพ่อ วันนี้วันที่17เนาะพ่อเนาะ
เขียนวันที่1 เลย
น้อย มาให้วันที่17ครับ
ที่1
วันนี้วันที่ 1วันที่1
ครับ เดือนทับ8เลยเดือน8
นี่นะครับ
เดือน8
เดือน8/68ใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้เมื่อวานหวยออกวันที่16ครับวันนี้วันที่17ครับ วันนี้วันที่17ครับน้อยจะให้หวยใหญ่วันที่1เขาไว้ครับ น้อยครับ ข้างบนน้อยให้สองหางนะครับ ทุนครับ ทุนครับ น้อยให้สองหางครับ สอง โอ้เขียนผิดเลยพ่อ
เติมข้างหน้าได้ตัวไหน
มันก็ไม่สวยแล้วครับ
ผิดตัวไหนอ่ะ
หางหนึ่งครับ สองหางครับ ล่างนะครับ ล่างน้อยจะให้ไว้หางเดียวก่อนครับ น้อยให้ไว้หางเดียวก่อนครับล่างครับ
6 7
ครับ นี่ครับ นี่ครับ วันที่1ครับวันที่1ครับเดือน8 68ครับ น้อยให้บุญ273แล้วก็อีกหาง812ครับ ก็เล่นก็ตัดเล่นก็ได้ครับก็เล่น27 73แล้วก็12ครับระวัง12นะครับวันแม่ครับอย่าลืมนะครับวันแม่วันที่12ใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
วันแม่ครับวันแม่ครับวันที่12นะครับวันแม่ครับ ที่น้อยให้ไว้ครับแล้วก็ล่างน้อยให้67ไว้ตัวเดียวครับหวยใหญ่นะครับวันที่1ครับน้อยมาให้ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวน้อยจะมาบอกเรื่อยๆครับเลขล่างนี่ถ้าน้อยเห็นว่าเขาวงตัวไหนถ้าอยู่ตัวนี้น้อยก็จะให้ตัวนี้ตัวเดียวครับถ้ามีอีกตัวน้อยก็จะมาเพิ่มอีกตัวนะครับ
ครับ
วันนี้วันที่น้อยมาให้ต่องวดครับน้อยมาให้วันที่17ครับ น้อยมาวันที่17ครับน้อยมาขอโทษพ่อพ่อแม่แม่ครับที่น้อยเอาไม่อยู่ครับ3524มันมาออกตัวกลางครับมันไม่มาออกสองมันออก24ครับแต่น้อยให้53ครับมันอยู่ตรงกลางครับมันไปอยู่ตรงกลางเลยมันไม่มาทางหน้าครับ แล้วหวยที่น้อยให้ไว้479มันก็ออกอมสินครับ49ครับ เมื่อวานเนี่ยครับ แม่แม่พ่อพ่อครับ อย่าโกรธอย่าเคืองน้อยเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่17ครับ น้อยขอแก้ตัวใหม่ครับ สวัสดีครับ